พระ25ศตวรรษเนื้อชิน ผิวกระจก บล็อกพระศกจุด จมูกเดิมๆไม่ได้เสริมแต่ง มาพร้อมกับเลี่ยมเดิมโบราณ กราบสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกท่านนะครับ ผมแอดมินช่อง pra25th วันนี้กลับมาพบกับเพื่อนๆนะครับ ตรงกับวันจันทร์ที่ 27 เดือนพฤศจิกายน ปี 2566 ขณะนี้นะครับเวลา บ่ายโมง30 นาทีนะครับ เพื่อนๆคงรับประทานอาหารกันเรียบร้อยนะครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ทำงานแอดมินขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่กำลังทำงานทำธุรกิจต่างๆอยู่นะครับ ขอให้รุ่ล่วงผ่านไปด้วยดี วันนี้แอดมินนะครับพาหลวงพ่อนะครับมาในรหัส STWC22 นะครับ พิมพ์พระศกจุดเป็นผิวกระจกนะครับ พร้อมเลี่ยมเดิมโบราณ พระของแอดมินทั้งหมดนะครับอยู่ที่เว็บไซต์พระ 25th.com ถ้าเกิดหลวงพ่อโดนเชิญนิมนต์ไปแล้วนะครับ ก็จะไม่อยู่ในเว็บไซต์ แล้วก็สามารถ capture นะครับส่งมาได้ที่ Line ID พระ 25th หรือว่าโทรศัพท์ 081 401 0148 นัดรับนัดชม พระได้ที่บางแสนชลบุรี ก่อนที่จะไปชมหลวงพ่อนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับแอดมินก็มีตำหนิของพิมพ์พระศกจุดนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับตำหนิแรกนะครับ ก็เป็นที่มาของชื่อพิมพ์นะครับ ตรงบริเวณพระพักตร์ท่านนะครับ ตรงด้านบนตรงนี้นะครับ จะมีเม็ดพระศกนะครับที่เด่นชัดเลยนะครับ 1 จุดเป็นที่มาของพิมพ์พระศกจุดนะครับ จุดถัดไปนะครับให้สังเกตตรงรัศมีประภามณฑลนะครับที่ชนกับบ่านะครับ ทางฝั่งขวาเนี่ยครับจะชนไหล่ส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยจะไม่ชนไหล่นะครับจะมีระยะห่างอยู่นะครับเนี่ยฝั่งขวาชนนะครับ ฝั่งซ้ายห่างเล็กน้อยนะครับจุดถัดไปที่เราใช้ดูนะครับก็คือจะมีขีด 2 ขีดคมๆนะครับที่ใต้ศอกนะครับ อันนี้ขยายออกมาแล้วนะครับ จะเป็นขีดๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จุดถัดไปนะครับ ตรงบริเวณข้อเท้าซ้ายด้านในนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ จะมีเส้นรากผักชีคมๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราใช้พิจารณาพิมพ์พระศกจุดนะครับ เดี๋ยวผมเชิญหลวงพ่อออกมาด้านนอกนะครับ ผิวกระจกนี่ครับถือว่าเป็นผิวที่ได้รับความนิยมค่อนข้างสูงนะครับ ดูสะอาดสะอ้านนะครับ ราคาก็จะสูงกว่าถ้าเทียบกับผิวหิ้งนะครับ หรือผิวที่มีคราบต่างๆนะครับ หลวงพ่อก็ดูสะอาดสะอ้านนะครับ ผิวกระจกสะท้อนแสงนะครับ มาในเลี่ยมเดิมโบราณนะครับ เลี่ยมเดิมโบราณนะครับ นะครับอันนี้คือเป็นลักษณะของเลี่ยมเดิมแบบ โบราณนะครับ แบบนวมนะครับ แต่ว่าขาพับนะครับไม่อยู่นะครับจะมีขาพับอยู่เดิมจะมีขาพับนะครับ แต่อันนี้คือขาพับไม่อยู่แล้วนะครับ ไม่อยู่แล้ว แต่ว่าพูดถึงความ แข็งแรงเนี่ย นะครับไม่หล่นไม่อะไรนะครับติดได้แน่น แน่นหนานะครับ หรือบางคนก็อาจจะเอาไปเลี่ยมทองนะครับเลี่ยมทองทั้งแบบนี้เลย ก็ได้นะครับก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง นะครับยันก็ติดคมชัดนะครับยันติดคมชัด นะครับมองรวมๆก็ ถือว่าสมบูรณ์ในระดับหนึ่งเลยนะครับระดับหนึ่งเลยแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะอยากเห็นหลวงพ่อในระยะประชิดนะครับเดี๋ยวผม ลงกล้องนะครับลงกล้องให้อันนี้เราดูภาพรวมกันก่อน นะครับไม่ว่าจะเป็นรัศมีประภามณฑลนะครับบริเวณใบหน้า นะครับ แขนซ้ายแขนขวานั้นเรียบร้อยนะครับริ้วจีวรคมชัดนะครับผ้าสังกติ นะครับขาซ้ายขาขวาแล้วก็จะเป็นฐานบัวนั้นก็เรียบร้อยดีนะครับไม่ได้มีกระเทาะ นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ลงกล้องนะครับ ตอนนี้เรามาชมบารมีหลวงพ่อใกล้ๆนะครับหลวงพ่อจมูกหลวงพ่อนี่เป็นลักษณะเป็นชมพู่นะครับ จะไม่ได้คมกริบนะครับถ้าเกิดว่าเป็นจมูกแต่งเนี่ย บางคนอยากจะได้ หลวงพ่อที่มีจมูกโด่งเลยเนี่ยก็มี กรณีที่แต่งจมูกนะครับเป็นสันเลยถ้าเกิดเพื่อนๆลงกล้องดูบ่อยๆเนี่ยก็จะรู้เลยว่าอันนี้คือจมูกแต่ง แต่ถ้าเกิดจมูกเดิมๆก็จะมีลักษณะเหมือนแบบ คล้ายๆจมูกชมพู่บ้างแตะเล็กน้อยบ้างนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะเดิมๆมิได้เสริมแต่งนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบของส่วนตัวนะครับคือพระนั่นก็เป็นพระแท้นั่นแหละฮะ แต่ว่ามาแต่งจมูกนะครับ อันนี้เราดูใกล้ๆดูภาพรวมใกล้ๆนะครับ ถ้าดูองค์จริงเนี่ยเวลาดูสะท้อนแสงนะครับสวยมากนะครับแต่ว่าในกล้องนี่สีอาจจะเพี้ยนๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าโดนแดดเนี่ยส่องข้างนอกนะครับ outdoor เนี่ย สวยมากนะครับสวยมาก นะครับร่องยันก็ชัดเจนนะครับ คมชัดนะครับติดคมชัด มาพูดถึงเรื่องกรอบนะครับกรอบแบบนี้ก็เป็นกรอบที่มีมาแต่โบราณนะครับ นิยมเล่นหากันอยู่ก็จะหายากกว่า กรอบที่เป็นหลังธรรมจักรนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องกรอบนะครับก็ถ้าเกิดสวยๆเนี่ยก็เล่นหากันหลัก พันกว่าบาทนะครับนี่พูดถึงเฉพาะกรอบนะครับ พูดถึงเฉพาะกรอบ นะครับผมมีข้อมูลเรื่องกรอบนะครับมาให้เพื่อนๆดูนะครับ จากหนังสือนะครับเล่มเดิมที่ผมใช้ เป็นอ้างอิงนะครับก็คือตำราพิมพ์พระ25พุทธศตวรรษนะครับ ของคุณตูนปฐมบทนะครับ แต่ว่าหนังสือนี้ผมเปิดบ่อยฮะจนหลุดนะครับจนหลุดเลยนะครับ เนี่ยแยกออกมานะครับก็จะมี อยู่ที่หน้า97นะครับ กรอบที่ผมนำมาให้เพื่อนๆดูก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีข้อมูลอ้างอิงนะครับเรียบร้อยนะครับ ด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับใครที่นิยมสะสมกรอบนะครับเป็นคอลเลกชันเนี่ย ก็น่าจะ ได้ชื่นชมบารมีหลวงพ่อใกล้ๆก็สามารถนิมนต์ได้นะครับหลวงพ่อมีความงดงามมากนะครับ ได้ลงกล้องนะครับวันหยุดนะครับก็ ดูแล้วก็สดชื่นนะครับสำหรับคนที่รักพระ25ศตวรรษ นะครับบูชาได้สะสมได้ลงทุนได้นะครับเป็นมรดกก็ได้นะครับ วันนี้ผมและหลวงพ่อนะครับก็ ต้องขออนุญาตลาไปแล้วนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับมีความสุข ความเจริญนะครับสุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ ในวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ